สวัสดีครับพี่ยงครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
ครับ
ครับเดี๋ยวพี่ยงแนะนำตัวสักหน่อยดีครับ
อ๋อชื่อยมองอาจครับ
ครับ
เป็นสมาชิกนิติฟรายเดย์
อ๋อเป็นมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
10 กว่าปีแล้วครับน่าจะใกล้20แล้วแต่ก็
10 กว่าปี ที่ผมตั้งใจมาหาพี่ยงเลยนะครับมาจากกรุงเทพเลยขับรถมาตั้งแต่เช้าเนี่ยนะครับเพราะว่า อยากจะรู้จักพี่ยงเป็นพิเศษเลยเพราะว่าพี่ยงเนี่ยเป็นนักขายอันดับหนึ่งของทิปเลยนะครับของเขต0260แล้วก็พอผมมาดูแล้วเนี่ยปรากฏว่าพี่ยงเนี่ย มียอดขายเป็นอันดับหนึ่งของจังหวัดสุโขทัยด้วยนะฮะ
โอ้
พี่ทราบไหมว่าปีที่แล้วพี่ขายได้เท่าไหร่
ไม่รู้นะ
ไม่รู้เหมือนกันใช่ไหม
รู้แต่ว่าต้องเยอะเลย
รู้แต่ว่าต้องเยอะหลักแสนนะครับพี่ขายได้แสนกว่าบาท
ครับ
พี่มีวิธีการขายยังไงหรอถึงแบบขายได้เยอะขนาดนี้ครับ
ครับ
ครับ
พอดีมันมีเรื่องสื่อสารทางไลน์เนาะก่อนกำลังแบบเล่นไลน์กันก็แลกไลน์กันแล้วก็เราไปหาลูกค้าไม่ได้แล้วก็ให้เขา
อ๋อครับ
เขียนถ่ายรูปส่งไปว่าเขาเคยบอกว่าเขาอยากได้อะไรแล้วก็ถายรูปส่งให้เขาไปเราก็เขาถ้าเขาสนใจเขาก็จะบอกเราว่ารับสินค้าตัวนี้ตัวนี้อะไร
อ๋อ ครั่บ อ๋อ อืม
แล้วก็จะมีวิธีนึงก็เอาหนังสือไปทิ้งให้เขาไว้
อ๋อครับผมว่าพี่คือตอนแรกอะผมเห็นชื่อแล้วผมคิดว่า เป็นพี่ผู้หญิง เพราะว่าปกติผู้หญิงเขาจะขายเก่งเนาะแต่นี่เป็นผู้ชายนี่คือหาได้น้อยมากเลยนะแล้วก็พอมาฟังแล้วเนี่ยคือพี่รู้เรื่องสินค้าทุกอย่างอันดับแรกที่ผมคิดว่าพี่น่าจะรู้เรื่องสินค้าทุกอย่างเลยก่อนที่จะไปคุยกับลูกค้าพี่อะ
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ก็มันเหมือนอยู่ในสมองเราไปแล้วพอขายมันไปเป็น10 กว่าปีแล้วมันรู้หมดแล้ว
ครับของผลกำไรเปลี่ยนใหม่เป็นให้เป็นเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยโอเคไหมฮะชอบไหมครับ
ครับ ผมว่าแต่ก่อนมันมีช่วงเนาะ100 ถึง 200เราได้10เนี่ยแล้วผมว่าไอ้ช่วง100
ครับ
ถึง 200ตอนเนี้ยอย่างสมมติร้อยนึงมันได้ตอนนี้แล้วพอถึง150มันก็ได้ไปอีกมันไม่ได้อันคือตรงที่200อะไรเงี้ยอย่างตอนนี้3,000มันได้900นะผมลองคิดดูว่าถ้าเราขายถึง3,500เราก็ไม่ได้แค่900เราได้900กว่าอะไรเงี้ยมันก็จะส่งไปเรื่อยๆตามที่ของเราเนี่ยผมว่ากันดีตอนแรกผมคิดว่าไม่ดีเราไปคิดอ้าวมันดีเนี่ยมันดีก็อันก่อน
ครับ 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 ครับแล้วดีเนาะ ดีกว่า
อย่างสมมติเราเกือบ4,000แล้วก็ได้อีกไม่ใช่ว่า3,000หรือ4,000แล้วได้900ไม่ใช่
เมื่อก่อนขาย4,000ก็ได้
มันก็จะได้ตายตัวอีกเหมือนกันแต่ที่มันไม่ได้ตายตัวผมคิดไง
ได้ตัว ครับ ครับ ใช่เดี๋ยวนี้ 4,000 นี่4,000ก็ได้พันกว่าบาทแล้วนะ
ผมถามว่านั้นเขาเริ่มหรือยัง ครับ
นะ
มันก็
1,200
ถ้าแต่ก่อนนี่มันจะแบบว่าจะสาม
อืม ก็วันนี้ก็เลยถือโอกาสมามอบ กระเช้าสำหรับคนเก่งนะครับก็จะเป็นสินค้าเข้าแบรนด์หรือสินค้าที่บริษัทผลิตเองนะครับอันนี้
2026 รอบ
เนี่ยเห็นไหมขนาดฟาริสที่พิชิตได้ นะครับ
Wow.